Total War Saga Troy รีวิว
To Queen Helen's abduction,
A Total War Saga Troy
and that is war.
มีสไตล์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร
Brother, your foolish passion has doomed us.
แผนที่ โลกฉบับกรีกโบราณ ที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาสูง
King Agamemnon. Turn to you.
ที่ราบและทะเล กับอารยธรรมกรีกโบราณ
Go.
แอนิเมชันความละเอียดสูง การต่อสู้ของสงครามกรุง
Plenty of fighting
troy เกมได้รับการพัฒนาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมี ดี แอล ซี ออกมาอีกในอนาคต เริ่มเกมมาจะมีตัวละครที่เลือกอยู่ สี่ ตัว อะคิลิสจะเป็นโหมด Noble อากาเมนนอนก็จะกลายเป็นโหมด Easy โอดิสซิอุสนี่โหมด Hard เลย และเมเนลาอุสจะเป็นโหมด Noble เช่นกัน ซึ่งตัวละครแต่ละตัวก็จะมีภารกิจที่แตกต่างกันนะ ยังมีภารกิจตามประวัติศาสตร์ หรือนิยายเรื่องม้าไม้โทรจันในกรุง troy ของอีเลียดอยู่นะ เช่น มิเนลาอุสต้องเรียกเอาเฮเลนคืน และเฮกเตอร์ต้องให้แน่ใจว่าเมือง troy ไม่ได้แตกสลาย เหล่านี้เป็นภารกิจแคมเปญที่ดีนะ
The enemy sends their
แผนที่ในเกมนั้นมันน่าทึ่งมาก ไม่ว่าจะเป็นหุบเขาที่เขียวชอุ่ม เนินเขาแห่งเพโลพอนิส ไปจนถึงเกาะหินขรุขระของไซคลาเดส ที่กระจัดกระจายไปทั่วทะเลที่มืดมิด รวมไปถึงบ้านอิฐโคลนที่ปลูกสร้าง
Hades has claimed the enemy hero.
ฟาร์ม เกษตรกรรมที่เรียบง่าย มันทำให้เรารู้ว่าเราย้อนเวลามาในยุคกรีกโบราณอะนะ มันเป็นสภาพภูมิศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้นำคนอื่น มักไม่ค่อยจะ work นัก เพราะผู้นำแต่ละเมืองมักจะขอคำขอที่ไร้สาระ เช่น เอาไม้ร้อยมาแลกทองสองร้อยหรือมาขอของกำนัลฟรีๆ ตลอดเวลาโดยที่ไม่มีอะไรตอบแทนเลย มันเป็นปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในเกม Total War ภาคก่อนๆที่คิดว่ามันไม่น่าจะมีมาอีกแล้วนะ ในส่วนของการบริหารเศรษฐกิจของเมือง troy นั้น เป็นไปได้ที่จะผลิตอาหารได้เพียงพอภายในเวลา ห้าสิบ ปี เพื่อแลกเปลี่ยนกับสิ่งอื่นที่เราต้องการได้อย่างง่ายดาย ความยืดหยุ่นของระบบแลกเปลี่ยนเงิน ซึ่งแทนที่ด้วยเงินด้วยทรัพยากรอื่นๆ เช่น ไม้ หิน และทองสำริดนั้นดีมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทหารราบที่แข็งแกร่งกว่า ซึ่งต้องใช้ทองสำริดในการฝึกฝน แต่เมื่อเกมดำเนินไปก็ดูเหมือนว่าเราจะหาทรัพยากรมาได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะ เพราะฉะนั้น หายห่วงเรื่องนี้ได้เลย ทางด้านการต่อสู้ เอ ไอ ในสนามรบจะค่อนข้างซื่อบื้อ เช่น เมื่อยูนิต ระยะไกล
Your warriors have spotted hidden foes.
ที่ตั้งค่าเป็นโหมดต่อสู้กัน บ่อยครั้งที่มันส่งผลให้พวกทหารติดอยู่บนภูมิประเทศ หรือพุ่งเข้าใส่กองทหารระยะประชิดของศัตรู โดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน แทนที่จะโจมตีและถอยกลับอย่างที่ควรจะเป็น ในทำนองเดียวกัน ฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่บางครั้งจะติดอยู่ในวงแอนิเมชันและถูกทำให้ไร้ประโยชน์หรือหมุนไปหมุนมาตรงกลาง เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังแอนิเมชันการต่อสู้มากนักนะ การรบแบบล้อมกรอบจะสนุกน้อยลง โดยส่วนใหญ่แล้วกลยุทธ์แรกๆที่ใช้ก็คือเครื่องทุบตี จึงไม่สามารถเจาะรูบนกำแพงได้ การสร้างกำแพงด้วยบันไดอาจจะเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆ ทหารจะล้มตายเป็นใบไม้ร่วง ควรใช้กลยุทธ์การล้อมเมืองและรอให้ข้าศึกขาดอาหารจนยอมจำนน นี่อาจเป็นกลยุทธ์ที่ดี ก็แล้วแต่เราจะวางแผนเลยนะครับ ฉากต่อสู้ของ troy ยังประสบปัญหา ในช่วงต้นของ
Your hero
เกมเหมือนอย่างภาคสามก๊ก
is under attack.
เช่น ยูนิตระดับต่ำก็จะกำจัดได้ง่ายดาย
Death comes from above, like the arrows of Apollo.
มาก จนกว่าเราจะมีสิ่งปลูกสร้างและ
Have your warriors take cover from the enemy missiles, or else seek out and destroy the cause of this threat.
ทองสำริด เพื่อจ้าง ยูนิตทหารใน ระดับที่สูงขึ้น แต่แอนิเมชันในฉากต่อสู้ก็ยังดูขัดตาอยู่ดีนะ สรุปเลยนะครับ เกมภาคนี้มันอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่เท่าสามก๊ก หรือ
Hades has claimed the enemy hero.
Warhammer ทู แต่ A Total War Saga Troy เป็นก้าวสำคัญที่เพิ่มขึ้นจากเกม Saga ก่อนหน้านี้อย่าง Throne of Britannia Troy เป็นเพียงการเติมเต็มสไตล์และนำเสนอวัตถุประสงค์ของแคมเปญที่น่าตื่นเต้นและหลากหลาย ซึ่งเล่าเรื่องราวอันเป็นอมตะของสงครามโทรจันและตัวละครที่เป็นสัญลักษณ์ของมันอย่างมีชีวิตชีวา มีความผิดพลาดทางเทคนิคมากพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแคมเปญเศรษฐกิจและ เอ ไอ ในการต่อสู้ที่ยังเสี่ยงทำอะไรโง่ๆบ้าง หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรดีนั้น
Of the rage of Peleus' son Achilles.
อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ
Murderous.